กิจกรรมวันนี้ เราไปล่องห่วงยางกัน โอ้เย็นสุด ชิบหายแล้ว โอ้ยระวังหมาทิ่ม ไอ้นี่ดูสามัคคีคือพังเดี๋ยวเด้อนี่
นี่ ไปเลย โดนเลย ยังไม่ทันอะไรเลยอ่ะ
นักผจญภัยสามท่าน ซึ่งกระเป๋าไม่เข้ากับชุดเลย <laughs>
พ่วงกลาง
นี่วันนี้เรามาพักที่ พักที่ Our Jungle นะครับ
Our Jungle House นะครับเป็นที่พักในรูปแบบบ้านต้นไม้ริมน้ำท่ามกลางป่าเขา พื้นที่ส่วนใหญ่นะครับจะโอบล้อมไปด้วยธรรมชาติและก็ภูเขาหินปูน บรรยากาศก็เต็มไปด้วยเสียงนกเสียงน้ำไหลจากลำธารและก็สายลมที่พัดผ่านนะครับให้ฟีลอารมณ์แบบนอนท่ามกลางธรรมชาติป่าไม้แบบจริงๆจังๆเลยครับ
อารมณ์แบบ feel feel แบบเดินป่าเล็กๆ ไม่ที่เราเดินกันเนี่ยไม่ใช่อะไรนะครับ หาห้องพักไม่เจอ ที่พักก็ใหญ่เกิน แต่ที่นี่นะครับก็จะมีบอกว่า บ้านไปทางไหน บ้านแต่ละบ้านไปทางไหน อันนี้ที่เราพักนะครับ Sunset Tree House
ภายในบ้าน Sunset Tree House นะครับจะเป็นบ้านสองหลังติดกันมีทางเชื่อมตรงกลางนะครับ
นี่เป็นที่พักของ Our Jungle ครับ เป็นบ้าน Sunset Tree House มีสองชั้นนี่ ชั้นแรก ชั้นแรก ชั้นล่าง ชั้นล่าง ไม่ใช่ชั้นแรก ชั้นล่าง ก็จะมีบันไดขึ้นไปนอน ข้างบนนี่
ในส่วนของบ้านพักนะครับจะมีเตียงอยู่ทั้งชั้นล่างแล้วก็ชั้นบนเลยนะครับบ้านหลังนึงก็นอนได้ประมาณสี่ท่านด้วยกันแล้วก็ต้องงดใช้เสียงหลังสี่ทุ่มด้วยครับส่วนวิวด้านนอกนะครับก็เปิดออกมาก็จะเจอทิวเขาวิวธรรมชาติแบบนี้เลยนะครับเงียบสงบเข้าถึงธรรมชาติสุดๆเลยครับ
ใช่ไหม เออเห็นไหม ก็มันก็จะเป็นแบบ อย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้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 ยมันก็เป็นก้อนหินเยอะ
น้ำจะนิ่งจะไม่ค่อยมีใครแบบพลิกคว่ำกันนะคะ
อ๋อจะคว่ำตรงน้ำตื้น
ใช่ ใช่น้ำตื้นมันก็จะเจ็บก้นนิดนึงเพราะมันจะเป็นแบบตื้นแบบ ตื้นแบบยาวอย่างเงี้ยค่ะเวลาพี่ถ้าเกิดพลิกคว่ำอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเจ็บก้นเลยแหละเพราะน้ำมันตื้น
กิจกรรมวันนี้ เราไปล่องห่วงยางกัน ไปล่องห่วงยางกันนะครับ ไม่เป็นไรครับ
ไม่แล้วแต่
ไม่
หนูว่าเอาแค่สามตัวเผื่อแบบ
จะใส่ไหมแล้วแต่
อืม ล่องห่วงยางล่องห่วงยางตามแม่น้ำลำธารไปเรื่อยๆนะครับ คนแบกห่วงยางคนแบกห่วงยาง ไปทุกคน ไปล่องห่วงยางกัน เย้ ที่นี่ก็มีกิจกรรมล่องห่วงยางให้เล่นกันนะครับใครก็ มาที่นี่ก็ติดต่อกันได้นะครับ นี่อันนี้น้องน้องน้องเป็นไกด์ให้เราชื่ออะไรครับ
สบาย
ชื่อน้องสมายนะครับจะเป็นไกด์เราเอ้ยลืมโหลืมเอาโทรศัพท์ มาดูว่า เราจะล่องกันแบบสะพายหรือจะเป็นแบบผู้ประสบภัยโอ้เย็นตูด
เออดึงมาเออ
โอ้ย
จับกันก่อนน้องบอกช่วยหนูด้วยมือมันเย็นอ่ะ
น้ำนึงมันเย็นหน่อย ครับ ไป
เกี่ยวพี่ผู้หญิงไว้ก่อน
ดู
เกี่ยวเกี่ยว
เกี่ยวเกี่ยว
ดูใช้
เกี่ยว
ใช้
เกี่ยว
ใช้ใช้แรงงานน้องเขาหนักมาก
บอกเกี่ยวไม่อะไรเลย
ไม่ช่วยหรอก
ใช้แรงงานน้องเขาหนักมาก
เกี่ยวไม่
ในการมา enjoy กับทริปครั้งนี้
เธอเกี่ยวนะ
เกี่ยว
เกี่ยวนะ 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 ไปทางไหนแล้วไม่
ให้กำลังใจอยู่ข้างบนนี่
มันจะมีก้อนหินระวังก้นด้วยนะ
ระวังก้นก้อนหิน
งั้นพี่ต้องเกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวเพื่อนด้วยไหม
เย้ ไปแล้วก็
ให้เราถ่ายตัวเอง
ล่อง
ตกอ่ะ
อ่ะล่องชิวๆกัน ติด
เสียดายเพลงเนาะไม่ได้เอามา
ติดกันไปขนาดนี้ก่อนติดก้อนหินแล้วเนี่ย
อ่ะร้องกันเองแล้วกัน อุ๊ยติดก้อนหิน
ใครติดอ่ะ
ขึ้นอยู่คนเดียวเลยอะ
โอเค
Yes finally ได้ล่องแพตามที่ต้องการแล้ว
ล่องห่วงยางใช่ทุกคนมันชิลมากเลย เอาหลังแช่น้ำเอาตูดแช่น้ำแล้วก็ล่องห่วงยางไปเรื่อยๆ
เขาจะมีแบบถ้าเป็นฝรั่งล่องนี่เขามีเบียร์ไป อ๋อข้างหน้าใช่ไหม
มีเซเว่นไหมครับ <laughs> จะได้แวะซื้อ
<laughs>
ยาง
น้องเขาก็ดู
เป็นไร
เดี๋ยวเดี๋ยว
What?
เข้าป่าแล้ว เข้าป่าแล้วคนนั้นคนนั้นเข้าป่า
<laughs> โอ้ย แล้วมันมาฝั่งนี้จะเป็นไรไหมไม่เป็นไรใช่ไหมมันก็ไหลไปเรื่อยๆโอเค
คุณไม่ได้มากับเราใช่ไหมครับ
เดี๋ยวเราแยกกันตรงนี้เดี๋ยวเราค่อยไปเจอกันข้างหน้า นั่น โอ้ โอ้เย็น โดนหินเหรอ เดี๋ยวนำไปก่อนนำนำแก๊งนู้นไว้ก่อน น้องอันนี้เราล่องไปเรื่อยๆมันไปออกอ่าวไทยปะ
ไม่ถึงค่ะ
มันจะไป
ไปต่อได้
มันจะไปรวมกับแม่แม่น้ำตาปีที่สุราษฎร์
โอ้ไปตาปีนั่นน่ะไปเดินถนนคนเดินตาปีใช่นั่นแหละ เข้าป่าอีกแล้ว <laughs>
พี่นะ ปากเขาก็มุดไปนะ เราไม่มาด้วยประเด็น
นี่ น้องสมายมาช่วยชีวิตเราไว้เมื่อกี้เอาไปเข้าป่ามา
ไปซ้ายหรือขวา เอาเอาไปค่ะผิดแล้ว
ไม่เป็นไรพี่ยกก้นไปเลยอ่ะยกก้นไปเลย ยกก้นก่อน
โอ้หิน หินใหญ่มาก ติดหิน
เอ้ยเลยก้อนหินเลย
โดดลงมาเลย
เฮ้ยแต่นี่ก้อนหินฉัน
หินใหญ่มาก
ยกก้นเลยนะพี่
ยกก้นยกก้นยกก้น
ไอ
เอาเกี่ยวเกี่ยวไว้อะเอาดึงดึงรัดดึง ไม่ทัน ดึง
มารวมเร็วมารวมกันหน่อยเร็ว
มารวมกัน
อ่า
เธอต้องเอาขามาเกี่ยวเธอต้อง
ไอ้เชือก
ไม่ไม่งั้นก็เอาข้างนี้เกี่ยวอันนี้แล้วก็ข้างนั้นเกี่ยวอันนั้นไหม
มันจะได้เป็นได้เห็นกล้องสามร้อยหกสิบองศา
ต้องให้มีนอยู่หัวใช่ไหม
รองเท้าเกี่ยว
อ๋อเกี่ยวหมด
ไม่อันเนี้ยมีไม่ต้องเกี่ยวเพราะว่า
เกี่ยวหมดไม่สนใคร
อ่าไอช็อต
มึงเกี่ยวหรือมึงเตะบอกบอก
<laughs>
แหมเกี่ยวที่
เดี๋ยวจะแกเออเดี๋ยว
เกี่ยวแบบใด
เอ
แล้ว
เออ
อ
เออ โอ้ข้างหน้านี่คือมันแน่นอน
เออต้องเกี่ยวแบบ
ไปล่องไปเรื่อย
ข้างหน้าเนี่ยสนุกแน่
จริงเหรอ
ใช่แต่ว่าพี่ต้องปล่อยกันไปทีละคนเพราะว่าถ้าเกาะไปอย่างเงี้ยมันจะมีโอกาส
แล้วพี่
ๆอ่า
คว่ำได้
อ๋อ
เราจะเอาคอนเทนต์มาล่ะ
ชีวิตเราเลยเหรอเจ็บนะเออไม่คุ้มน้องบอก
เจ็บนะเจ็บนะคอนเทนต์ไม่คุ้มเลย
ปล่อยไปทีละคนเหรอ
ปล่อยแล้วมันก็ไหลบื้อๆไปเลยใช่
อืม
เอ้ย
ไหม
ใช่
ก้อนหินเหรอ
เกี่ยวไว้เกี่ยวไว้
แซงไปก่อนเดี๋ยวผมถีบไป
มาเนี่ย
เอาคอนเทนต์ใช่ไหมคะ
ผู้นำผู้นำ
ผู้นำนะ
ผู้นำ
มาครับ
แล้วเราเราจะไปรอกันยังไงอ่ะ
ผู้นำกันนำทางเดี๋ยวมันจะมีช่วงชะลออยู่ข้างหน้าใช่ไหม
มันจะมีช่วงชะลอใช่ไหม
ชะลอแบบ
เดี๋ยวพอหมดตรงนี้แล้วก็มันจะมีด้านหน้า
อ๋อ อ่ะ
พี่ปล่อยได้เลยป่ะปล่อยได้เลยอ่ะปล่อยแล้ว
โอ้คิดถึงล่องแก่งจัง
เอ้ยลองเก่ง What you want to do ว้ายมีหินด้วยตรงนี้ <laughs> ยกขาก่อนยกตูดยกขา มีหิน รู้สึกรู้สึกอยากหลังนี่เย็นวูบว่าเป็นแล้วรอบ สบายยังเลยอ่ะ นอนชิลไปเรื่อยๆแบบนี้ น้ำเย็นมาก ทำไมต้องทำไมสองคนนั้นไปเร็วจังเลยอ่ะ <laughs>
ว่าพี่ไม่ได้ไกวไกว
ไปเจอกันข้างหน้า
มันจะเบา สนุกมากเลย
เข้าป่าอีกแล้วอ่ะ แป๊บหนึ่ง
เข้าปาก
สายท่องเที่ยวธรรมชาติ เที่ยวป่าเก่ง
น้องน่ะเก็บเก่งด้วยแหละ
<laughs> น้องเขาบังคับทิศทางเร็วมากอ่ะ อันนี้ต้องมี skill การ skill การ พายห่วงยางด้วยไหมนี่ เดี๋ยวเราจะใช้เวลาในการล่องห่วงยางไปประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับผม ชั่วโมงหนึ่งนี่คือ ล่องแบบไม่แวะอะไรนะ แต่สำหรับกรุ๊ปเราก็น่าจะประมาณสามชั่วโมง ล่องไปเรื่อยๆ แวะไปเรื่อยๆ นี่ดูน้องสมานผู้เชี่ยวชาญทางด้านการล่องห่วงยาง <laughs> น้องล่องมากี่ปีแล้วเนี่ย เป็นไกด์มาพามากี่ปีแล้วเนี่ย
หลายปีแล้วว่าหนูอยู่ที่นี่ด้วย
โอ้ตั้งแต่เด็กเลยใช่ไหม
เลี้ยวซ้ายอะลงไปประมาณสิบกิโล
ตรงนี้มันก็คืออุทยาน
จะเป็นอาหารปากใต้เลย
อย่าบอกว่าร้านป้านี
ใช่ พี่ไปกินอะไรแล้วเหรอ
เมื่อกี้มาก่อนเข้ามาดิ
ร้านอาหารที่นั่นแหละแนะนำเลย ใช่เพราะว่าเขาส่วนมากอะคนที่มาเขาจะไปกินที่นั่นกัน
อืม
ไม่พลาดอยู่แล้วพี่
อืม เราก็เพิ่งมาเราก็ไปกินที่นั่นแล้ว แล้วมีร้านอีกสำรองไหม
ไม่มี
อันนี้คือใครอะคะ
ชาว ชาวอะไรดีอ่ะ
ชาว
ชาวอีทเวล
อีเวล
เร็ว
ทเวลออกเทน
เรามา
เรามา
อ๋อ เออใช่ Our Jungle House
เอาน้องบอกว่าเดี๋ยวมีของ
จริงเหรอคะมีเซเว่นเหรอ
ไม่มีแล้วปะ
ไอ้ย นี่ล่องอยู่แม่สลวยหรือเปล่า
น้อยมาก หรอ เพราะมันไม่มีฝนเลยพี่
อ๋อ มันจะน้ำเยอะตอนหน้าฝน
อืม แห้ง แห้งแล้ง โอ้ย <laughs> เย็น
ไปด้วย มาแล้ว
ไปนี่ครับ
ว้าวว้าว
จุด จุดที่ จุดลุย จุดลุย adventure ข้างหน้า เห็นความมันข้างหน้านั้นไหม
ได้
เห็นความมันข้างหน้านั้นไหม
พี่ระวังก้นด้วยนะครับ
โอเค ระวังก้น ทุกคนระวังก้น ยกก้นขึ้น ทุกคนยกขึ้นขึ้น ทุกคนยกก้นขึ้นตาม กระดาษยกขึ้นยังเฉียวเลยอะ ไหลแบบ โอ้ย
หัวด้วยล่ะ
เข้าป่าอีกแล้ว
นี่ก็เข้าป่าเก่งมากนะไปอีกอะ
เข้าป่าอีกแล้ว
เราไปได้ไหม
เอาช่วยว่ายไปทางนึงก่อนผลักไป เร็วเดี๋ยวมันจะเข้าป่า
คนนี้เกี่ยว
นี่ดูสามัคคีคือพังเดี๋ยวนี่
อย่าให้สามัคคี
นี่ เท้าเท้าสามัคคี ว้าว
ทำสามัคคี นี่เธอตรงนี้สวยมากเลยอะ เรารอดมาได้แล้วนะคะ
เออดีป่ะ
เย่เลยเกี่ยวไว้อย่างนี้ได้
อันนี้ก็จะมีความเร็ว
นี่อันนี้เป็นทริคนะครับใครที่จะมาล่องห่วงยางก็สามารถเอาทำไปตามได้นะ เป็นทริคในการล่องไปด้วยกัน
บินเอาขาเกี่ยวมานะ อันนี้คือพลังนิ้วตีน
ระวังยกมือได้นะ
อันนี้สปอนรองเท้าสปอนรองเท้ายังไม่เข้านะสปอนรองเท้าเข้าได้นะ เดี๋ยวเรามาเกี่ยวให้โดนเด็กแค่ไหน
แบบกระโดดนะ
มันมีจุดจุดแบบแวะกระโดดเล่นน้ำได้ไหม อ๋อ
ตรงนี้เหรอ อะไรนะ
นี่มันมี ตรงนี้ลึก เนี่ยตรงตรงนี้ลึกเราก็ผ่านไปก่อน
นี่ก็อย่าเพิ่งไปชนอะไรก็
ไงดูดู skill การล่องห่วงยางของน้องเขา
เรามาเร็ว
อย่างโหด
เราต้องช่วยน้องยังไงดี
เฮ้ยเราต้องช่วยกันดิ
ชิบหายแล้ว โอ้ยระวังหมาจิ้มระวัง
โอเคโอเค
สอยต้นไม้ไปเลย
อันนี้กรุ๊ปแรกวะครับน้อง
กรุ๊ปที่สอง
กรุ๊ปที่สองกรุ๊ปแรกน่าจะใช้พลังงานไม่เยอะ กรุ๊ปนี้น่าใช้พลังงานเยอะ ใช่ มันดูมันดูข้างนอกมันสวยมากพอกล้องถ่ายปุ๊บไม่สวยเลย
ได้เหรอ
ไปเดี๋ยวเราไปแวะตรงจุดเล่นน้ำกันดีกว่า
ไหน
ไม่เอาไม่เอา
ไหน
คนนอนหลับอยู่อย่าไปยุ่งกับเขาเลยนี่ตรงตัวนี้เลย
ไหน อย่า ไม่มองไม่ เห็นด้วยเหรอไหนมองไม่เห็นไม่ได้ใส่ อ๋อนั่นไอ้งูไอ้ดำๆที่เป็นขดๆอยู่นั่นเหรอ
แต่ว่ากลางนะคะมีที่เป็น
นี่น้องลิง ลิง เฮ้ยเฮ้ยมันทักทายด้วยเห็นลิงไหมไม่เห็นหรอก เรามาล่องแพให้เอ้ยเรามาล่องห่วงยางให้ลิงดูครับ
เออ
ไปพิสูจน์สิ เออ ว่าลึกขนาดไหน อย่าให้เขาหยุดนะ
รับบทเป็นทาซานสาวท่านหนึ่ง
มันจะไกลยังไงอ่ะ
โดดเลย
เราต้องดันปะ
เอ้ย เอาไม้ดัน นี่ไงต้องหนีครับนึง แบบให้ไกลขึ้น
ไปเลย โดนเลย ยังไม่ทันอะไรเลยอ่ะ พระซาน
เอาลงไปไม่ลง โดดเลยโดดดิ
ไปเลยเหรอ เดี๋ยวพี่เขาจะถ่ายเธออ่ะรอเธอถ่ายเธออ่ะเออ
พี่เขาถ่ายเนี่ย โอ้โห เออ ต้องอยู่ข้างบนเหรอ มันจะไปไกลใช่ไหม แต่พี่ก็รอให้มันมาใกล้แล้วค่อยโดดลงก็ได้ใช่ป่ะ เออพี่ไม่ต้องลงเร็ว
จับจับอันบนสุดเลย
มันจะไปแล้วเนี่ย มันแรงมากเลยอ่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย มา เย้ ไป
อ๋อทุกคน มันชิลและสบายมากเลย การ นอนบนห่วงยางแล้วก็ล่องไปเรื่อยๆ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี วิวตรงนี้ ใจฟูมาก
เออเออเออ
เป็นจุดจุดที่ว่าพี่ต้องแวะถ่ายรูปถ่ายอะไรกัน ถ้าจะถ้าว่าพ้นจากจุดนี้ก็คือเราจะขึ้นท่าเลย
อืม
อ๋อ
มันจะไม่มีแวะแล้ว
ขึ้นท่าก็คือไม่ใช่ตรงที่เรา
ไม่ใช่ค่ะนี่เราจะอ้อมเขานะพี่
อ๋อไกลอยู่ใช่ไหม อ๋ออ้อมเขา
อืม
ใช่
นี่เราเป็นการ
อืม
ล่องห่วงยางอ้อมเขา
อ๋อหนังยางทัศนศึกษาด้วย
อืมใช่
เรียนรู้ธรรมชาติ
และภูเขาที่สวยงาม
อ๋อตรงนี้ใช่ไหม
บาย
แต่ก็เป็นที่พักเอ๊ะตรงที่เราอยู่เลยปะ
โชว์ skill การปาหิน อ๋อไปไง
สวยมาก ที่ต้นมันก็แดงอยู่แล้วอะนะ
ว้าวมืดตึ๊บ
อันนี้บ้านเรา
แบบจากนี้เลย ฝนมันมาตกให้เมื่อคืนหนึ่งคืนก็คือ
ว้าว แล้วเราเราจะรู้ได้ไงว่าน้ำป่าจะมายังไง
เราต้องดูฝนนะคะ อย่างแรกฝนตก ถ้าแบบว่าหนึ่งชั่วโมงตกแบบหนักๆไม่ขาดไม่ขาดสายเลย ไม่ถึงห้านาทีน้ำป่าก็จะมาเลย ใช่
อืม
ข้างบนแสดงว่าป่าเยอะ
ใช่ค่ะ ต้นต่อมันก็อยู่ที่แบบว่าในอุทยานเลย
อืม
มันจะเป็นน้ำตกแหล่งแห่งปล่อยน้ำลงมาอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แสดงว่าที่เขาเจอเขาล่องตอนฝนตกเหรอ
ใช่ค่ะ
อืม
เหมือนกับว่าตอนเขาลงอ่ะฝนยังไม่ตกนะพี่พอเขาลงได้ประมาณห้านาทีฝนก็ตก
ฝนก็ตกแล้วมันบรรจบกับก่อนหน้านี้ที่ฝนมันตกมาต่อเนื่องอย่างนี้ใช่
อ๋อ
ใช่ค่ะ
ไหม
อุทยานเขาก็
ป่าก็เลยมาง่าย
รีบประกาศเตือนเลยใช่ไหมถ้าสมมติ
เออ
เขาจะ
น้ำ
ใช่เขาอาจจะไม่ได้เข้าประตูไม่ได้
ตั้งป้ายเลยพี่ตอนนี้ที่สะพานอ่ะเขามีป้ายมาตั้งแล้ว เพราะว่าบางคน
อืม
ลูกค้าลงแบบว่า เหมือนกับแบบ คนที่แบบว่ารับห่วงยางอย่างเงี้ยเขาไม่ได้สังเกตน้ำ
อืม
อืม
แล้วก็ตอนนี้อุทยานแบบมาตั้งป้ายเตือนว่าระดับน้ำอย่างนี้คือลงไม่ได้นะ
อืม อืมอืม แต่ก็อันตรายอยู่
อืม
ตอนนี้ตื้นมากเลย จะโดนตูดอยู่แล้ว
จนตูดแล้วเหรอ
มีแบบว่าขึ้นแบบถึงขอบสะพานเลยนะพี่เมื่อปีที่แล้ว
สะพานที่เราลงเมื่อกี้ใช่ไหม
ใช่
โอ้โห
โอ้โห
ขึ้นเยอะมากเลยนะนั่นน่ะ
เยอะมากน้ำเชี่ยวไหมคะหรือแค่ลึกเฉยๆ
ใช่ น้ำแบบมาเป็นสีชาเย็นเนี่ยมันจะเป็นแบบว่าโรงแรมเกี่ยวกับค็อกเทล
น้ำ
สำหรับใครที่สนใจล่องห่วงยางเขาสกนะครับ ก็ติดต่อไปได้ตามที่หน้าจอขึ้นอยู่ตอนนี้เลยนะครับ
ค่ะขอบคุณนะคะ
ได้ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ น้องสมายนี่น้องสมาย
นี่น้องสมายเชิญเลยค่ะ มันเป็น
หลังจากที่เราไป ล่องห่วงยางกันมานะครับ ก็กลับมาที่พักแล้วนี่ที่พัก กลับมาเล่นน้ำที่พักกันต่อสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยว ตกดึกๆ เราจะไปหาอะไรกินนะครับ <laughs> ระยะอะไรวะนั่นอะ ฝั่งนี้เหรอ ฝั่งนี้มันจะ มันจะมาไม่ มันจะมาถึงเหรอ มันไม่ถึง โอ้ย เต็มเต็มน้ำ
อ่ะ เอาไปหนึ่งสองสามโชว์ให้น้องโชว์น้องมาหน่อย
โอ้สภาพนี้จริงๆเหรอ
น้องน้องบอกพี่
หยุดอ๋อน้องจะวิ่งกลับมาเอาลุงหนี
ลุงหนี ลุงไปหลบลุง ลุงก็ลุงไปหลบหลังต้นไม้หน่อยนะต้นไม้ตรงๆเนี่ยจะได้ไม่ติด
ไอ้เดี๋ยวอย่าเพิ่งยังไม่ถ่ายน้องกลับไปที่เดิมหนูกลับไปที่เดิม หนูกลับไปที่เดิมก่อนเออกลับไปที่เดิมก่อน อุ้ย หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด สามสองหนึ่งโก้ ว้าว อุ้ยสุดคูลเลยครับ พร้อมไหม สาม สองหนึ่งโก้ ว้าว อุ้ยเทฟุดฟุด ไหวไหมครับ พร้อมไหม โอ้โห อือหือว้าว โอ้ย
นี่เขามีมุมกระโดดน้ำ
เออ
เขา หนึ่งสองสาม
สำหรับทริปหน้านะครับ เราจะไปที่ไหนกันบ้างนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดแจ้งเตือนเอาไว้นะครับ เพื่อไม่ให้พลาดกับกิจกรรมในทริปต่อไปครับ